สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำสติกเกอร์นะครับ อันดับแรกเข้าที่ Adobe Photoshop ซี เอส หก อ่ะ เข้าไปรอโอเค อ่ะ เข้าที่ Photoshop เสร็จแล้วครับ กดที่ไฟล์ กด New แล้วปรับตามเท่านี้ ผมปรับตามเท่านี้ แล้วแต่คุณจะปรับตามเท่าไหน แต่ต้องเป็น custom เท่านั้นนะครับ อ่ะ กดโอเคไป แล้วกดที่ Text เนี่ย ตัว T กดไป แล้วก็คุมทั้งหมด เขียนว่า อืม แล้วแบบ ฟอร์ดติ๊กเกอร์เลย ฟอร์ด นะ ผมจะเว้นไว้ อ่า ผมเลยเขียนแค่นี้ก่อน เอาแบบนี้เลย เนี่ย แบบนี้เลย แต่ฟอนต์ไปหาในโหลดเอาในเน็ตเอานะครับ เขียนว่าฟอนต์วัยรุ่นแปดร้อยฟอนต์ เนี่ย มี อ่ะ อ๋อ กระตุก ฟอร์ดติ๊กเกอร์ ตามนั้นเลย เนี่ยที่เห็นนะทำเองหมดแหละ ใส่ไปคำว่าติ๊ก ตายวัยรุ่นสเต็ปไทยๆ สามร้อยที่ห้าสิบ จัดไปนี่ติ๊กเลยติ๊ก ได้ติ๊กดีติ๊กฮีโร่ โอ้ย เล่นอะไรวะเนี่ย อืม ติ๊กได้ติ๊กดี ติ๊กฮีโร่เอ้ย เนี่ยฟอร์ติ๊กเกอร์ อ่ะ ใส่ไปสีเหลือง ไม่เหมือน ไม่จำเป็นต้องเหมือนมากก็ได้นะ สีไหนก็ได้ <laughs> อ่ะ คำว่าฟอร์ดเปลี่ยนสีหน่อย เอาสีฟ้าฟ้า อ่า ต่อไปคำว่าเกอร์ คำว่าเกอร์ อืม สีแดง สีส้ม อืม ไม่เอาส้มนี้ ส้มนี้ อ่ะ เอาอันนี้อยู่หลัง ถูกแล้ว อ่า เราจะใส่สโตรกกันนะครับ กดที่ เอฟ เอ็กซ์ อ่ะ หรือไม่ก็คลิกขวาที่นะ แล้วก็ กด Blending Option กดที่ สโตรก แล้วเราก็ปรับไป จากความหนาเท่าไหร่ ผมปรับเป็นแปด เพื่อความเฟี้ยวและความสวยงาม แล้วก็คำว่าติ๊กนี่ปรับไป แปด คำว่าเกอร์ ปรับไป แปด เหี้ยแค่เนี้ยการทำสติกเกอร์ ง่ายดาย ทำเองก็ได้ นอนหลับสบาย ปุ้ยปุยปุ้ยปุย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เหมือนเลยนะไม่ต้องเหมือนมากก็ได้ อ่ามีคนสงสัยถามว่าไอ้ตรงเนี้ยกอไก่ทำไมหางมันยาวจังผมก็ปรับเอาเนี่ย เนี่ย กดที่เราจะปรับเออขยายภาพเขาเรียกขยายภาพเออ ขยายตัวอักษรดัดแปลงตัวอักษรเนี่ย เนี่ยเราก็เลือกครับผมเอาคำว่าเกอร์เนี่ย กดไปที่ edit เออ edit มั้ง ใช่ปะ edit อะ edit เหรอ อ่า พอที่ edit เสร็จแล้วกดนี่ property web อะไรเนี่ยกดโอเค นี่มันจะทำให้หมดเลย เราก็ติ๊กไป แม่ขยับส่วนไหนเราก็ติ๊กไป แต่มันก็ขยับนิดหน่อยทนเนาะ อืม ติ๊กแม่ให้หมดเลย อืม ขยับแล้วครับนี่เป็นไงขยับแล้ว นี่แหละแค่นี้ ง่ายๆอ่ามันจะขยับแล้ว สวย ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ อ่ามีคนสงสัยถามว่าทำสองสีไงเหรอครับก็ตามอาจารย์เลย เลือกรูปภาพมาที่เราจะใส่สองสี ของผมทำไว้แล้วนะ อืม เนี่ยแบบนี้เราวาดเอาก็ได้ในพวก Paint อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อ่าคำว่าติ๊กคำว่าติ๊กเอา layer ภาพเนี่ย เข้าไปบนติ๊กเนี่ยคำว่าติ๊กเนี่ย เนี่ยเอาไว้ข้างบนเนี่ยเออบนจากอันเนี้ย กดที่ layer Enter Control G อืมมันก็เฟี้ยวฟ้าวแล้ว Blending Option ปรับภาพให้มันเหมือนดูมีลายน้ำหน่อย ปรับเนี่ย อ่ะอ่ะปรับไปห้าสิบ แค่นี้ก็สองสีแล้ว แล้วเลือกสีมา เอาสีอะไรก็เลือกมา อ่ะผมเอาสีนี้ สีนี้ดีกว่า สี แค่นี้การทำสติกเกอร์ มันไม่ค่อยยากนะครับ แล้วแต่ไอเดียคน นั่นแหละวานอนสติกเกอร์ของผม เกิดมาถาม YouTube ในที่สุดสติกเกอร์ของเราก็ตามรูปแบบนี้เลยนะ ข้างบนอันนี้เราก็วาดเอาเนี่ย ในเนี้ย เนี่ยวาดวาดไป วาดไป อยากได้อะไรวาดไป แค่นี้นะครับ อ๋อ ลืมลืม ลืมลงเงาครับแหมการลงเงาครับ สมมติเราเสร็จแค่นี้ครับ กดติ๊กเนี่ย background เนี่ย background เนี่ย ติ๊กไป แล้วกด layer ตรงนี้นะครับ เนี่ย layer layer กดเข้าไป อ่า layer ที่สองขึ้นมา แล้วเราเลื่อนขึ้นข้างบน กด Ctrl Shift E เท่านั้นนะครับ อย่าลืม เราต้องติ๊ก อันนี้ลูกกระตาออกนะอ่อนนะครับ แล้วกด Ctrl Shift E อ่า มันจะคุม เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วกดที่ เอฟ เอ็กซ์ Drop Shadow อะไรนะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ปรับไป เพื่อความชัวร์นี่ อืม เป็นไง สภาพ อันนี้มันมันเข้มไป อืม ปรับประมาณสามพอ นี่ผมปรับประมาณสามนะ แค่นี้เสร็จ แล้วลงขอบขาวอีกรอบ กดโอน Control Shift E นะครับ กดที่ F อ้าว ลืมลืม Control Shift E อ๋อ เราไม่ต้องกด Control Shift E ฮะเนี่ย ใส่สโต๊กไป อ๋อ กำจำไม่ได้ โทษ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 อภัยอภัยด้วย กด layer นะ Control Shift E นะไปที่ stroke เราก็ใส่ไปสีขาว อืม เอาขอบห้าเลยดีกว่า อุ้ยห้ามันใหญ่ไปสามเนี่ย อ่า แล้วเราทำหน้าปกเฟซเลยดีกว่า เอาไหนเดี๋ยวเลือกรูปแบบ แปะกระแปะกระแปะกระแปะแปะแปะรูปแม่งเยอะได้ใจ อ่ะ เอารูปนี้ดีกว่า แม่งไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ สมมติเราทำเสร็จนะฮะ เราก็กด save as ถ้าเราจะทำแบบเป็นแบบสติกเกอร์ใสไม่เห็น background save ที่ GIF เนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไป for sticker อ่า ตั้งไฟ แล้วแต่เราต้องปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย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  กด save ไป กด save แค่นี้แหละครับ โอโอเค เราจะใส่ตรงนี้ใส่ไงเหรอครับ อ่ะ ทำตามผมเลย ถ้าสมมติเราเปิดไฟขึ้นมาครับ เลือกที่นี่นะครับ ไอสี่เหลี่ยมปะปะไข่ปลาเลยเนี่ย คุมทั้งหมด แล้วกดนี่ นี่ ทำไมวางไม่ได้ล่ะครับ ไม่วางไม่ได้หรอครับ มันเป็น layer อยู่ไง ถึงวางไม่ได้ นี่นี่นี่ที่เราทำ นี่มันจะเป็น index index เราไปเลือกนี่คุมทั้งหมด นี่ แล้วเราตัดไป ตัดไปใส่ในนี้ นี่แหละ สวยงาม วันนี้เราก็สอนสติกเกอร์กันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สามารถติดตามคลิปใหม่ได้นะครับ แล้วแต่วันไหนมีวันไหนเวลาว่างก็ อาจจะทำคลิปสอนหรือจะ มาอัดวิดีโอ cast เกมเล่นหน่อยนิดหน่อย นานๆทีจะได้สอนครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ